สวยถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าจะรักกัน ติดตามนะคะ พามาเที่ยวค่ะเกาะนะคะ
ไทบันนาเป็นเมืองริมท่าเรือที่สวยงาม และเป็นประตูสู่ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ เมืองไทบันนาตั้งอยู่ภายในสปริงเบย์และรอบล้อมไปด้วยชายหาดเนินเขา จากท่าจอดเรือไทบันนาคุณสามารถเข้าร่วมการล่องเรือไปยังเกาะ Maria Island
พวกเรากำลังจะเข้าไปจองตั๋วกันนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ เพราะได้ข่าวมาว่าประมาณ เราจะไปเที่ยวแรกกันนะคะ ของวันนี้แปดโมงสี่สิบห้าลุ้นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะคะไทบันนะ ค่ะ นี่น่าทำการที่จะเราจะจองตั๋วเรือเฟอร์รี่นะคะ เราต้องมีบัตรนะคะ ไงคะ คุณนายตื่นเต้นไหม ระหว่างยืนรอกันนะคะ ที่จะขึ้นเรือ เราจองตั๋วกันก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจองตั๋ว มันต้องมีนะคะ card เนี่ยค่ะเผอิญเรามีเราจะต้องมาเสียเพิ่ม นะ ต้องชั่งน้ำหนักนะคะ กระเป๋าที่เราจะขึ้นท่าเรือนะคะ เป็นไงคะพี่ครั้งแรกไหมคะ ฮัลโหล โอ้โห นะคะกำลังยืนรอกันอยู่นะคะกำลังซื้อตั๋ว มานอนค้างคืนได้แต่เราต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ โอเค โอเค Yeah, okay, see you. Yeah, have fun, enjoy yourself. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ
ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยว
ค่ะวันนี้พิมพ์จะพาไปเที่ยวเกาะ Maria Island นะคะ อยู่ที่เอ่อทัสมาเนียนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีที่จะข้ามเกาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเกาะ เอ้ย ขึ้นเรือเฟอร์รี่กันแล้วนะคะ
ค่ะนี่ไง
นะคะ เดี๋ยวเราตามไปค่ะ เราไปเที่ยวแรกเลยค่ะแปดโมงครึ่งตามไปดูกันค่ะ เราจะพาไปที่สวยๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตรงนี้กันนะคะ Maria Island นี้นะคะ ข้ามเกาะไปใช้เวลาประมาณถึงครึ่งชั่วครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะเนี่ยค่ะ เรือที่เราจะข้ามเกาะไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราจะข้ามเกาะนะคะ เราต้องมีใบเอ่อ National Park นะคะ ที่เราต้องเสียเฟิร์นพิมพ์ซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และกรุ๊ปหนึ่งใช้ได้ประมาณ แปด คนนะคะ แล้วเราก็ต้องเสียค่าเดินทางโดยเรืออีกนะคะ คนละ สี่สิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดเด็ก ยี่สิบแปด เหรียญ ผู้ใหญ่ที่มีบัตร Pension Card จะประมาณ สามสิบแปด เหรียญถึง สามสิบเก้า เหรียญ ไม่แน่ใจเพิ่มกี้จ่ายไปแล้วรวมเลยไม่เลยไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิวสวยๆด้านหลังนี้นะคะ
จะทาปากค่ะ
นะคะ
จะปากให้สวย
ค่ะ นั่งเรือรอ เข้าเรือ Maria Island นะคะ
โทษนะคะ
ความสบายค่ะ ที่เราต้องล้างมือก่อนขึ้นเรือนะคะ นะคะรอบรรยากาศรอเรือกัน นะคะ มีเจ้าหน้าที่เตรียมตัวค่ะ ที่เราจะขึ้นเรือกัน
Alrighty folks, if you come on the ferry, just go give your hands a wash, sanitize.
มาล้างลือมือกันนะคะ เข้าแถวกันค่ะ อันนี้นะคะ ป้องกันโควิดนะคะ มือ ค่ะ เราขึ้นเรือแล้วนะคะ จะขึ้นบนไหม
ขึ้นบนเลย ขึ้นบนขึ้นบน
โอเค follow them มีอาหารด้วยนะคะ ซื้อสิคะ พี่มาลียิ้ม นิชา พี่ลินดา สวยๆจอย คุณนายพจน์ เม อันนี้เราขึ้นเรือนั่งรอเรือกันอยู่นะคะ เที่ยวแรกเลยค่ะ เป็นไงคะ เรามาเที่ยวทั้งทีแล้วเราต้องให้เอาให้คุ้ม ค่ะ เรือเดินออกเริ่มเดินทางออกแล้วนะคะ ท่าเรือ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างในมีอะไรสวยๆเนาะ สวยมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางแล้วนะคะ เดินทางแล้วค่ะ ออกเดินทางแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คนเจ็ตสกีส่วนตัวนะคะ ที่ข้ามจากเกาะมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือหาปลาเรือยอชต์ที่จอดอยู่ นะคะ นั่งเรือล่องเกาะกันนะจ๊ะ ไทยบ้านน่ะที่จะข้ามไป Maria Island นะคะ ไปจับกุ้งมังกรนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเรือประมง ดูนะคะ แต่ละคนก็นั่งนั่งถ่ายรูป นะคะ มีหลายคนอยู่ในเรือกันค่ะ และข้างนอก แต่เราไม่สามารถนั่งข้างนอกได้เพราะว่ามี ที่เต็มไปหมด
Scalefish and crayfish as they're commonly known in the state, more correctly termed the southern rock lobster.
Crayfish เมื่อกี้ตรงนั้นน่ะนั้นที่เราเห็นเป็นไงคะคุณพี่
Scallops.
เป็นไงคะคุณนายจอย อ้าวคุณนายพจน์ไปไหนล่ะ ออกไปด้านนอกการถ่ายทำวิดีโอ ค่ะก้นแต่ละคน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกค่ะยายคุณนายพจน์ สวยไหมคะ เราบนเรือกันแล้วนะคะ เราอยู่ด้านหน้าการถ่ายทำอันนี้กัปตันในเรือนะคะ อ่า สวยงามค่ะ เราสีสาวนะคะ เห็นไหมคะ
ความสุขค่ะความสุข
ฮัลโหล สวยงามค่ะ สวยมาก เนาะ โอบประชาชอบไหมคะ เนาะเนี่ยค่ะ ความสวย
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
ไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าจะรักอะไรนะคะก็กด
รูปหัวใจนะคะ
ติดตามนะคะ พามาเที่ยวค่ะเกาะนะคะสามสิบนาที
กด เดมามาเรียไอแลนด์
สาม ค่ะสามสิบนาทีนะคะ ใช่ Maria Island นะคะ ทำมือสวยๆหน่อยทำมือเกาะทัสมาเนียทำมือเกาะทัสมาเนียหน่อย เออเอาเอา โอเคสวย คนไหนลีนาไปไหน
นี่นะคะเห็นเกาะไหมคะเกาะ มันจะไปเป็นชาวเกาะค่ะ
เกาะ เกาะแน่นๆนะคะ
เกาะแน่นๆค่ะ
จ้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน
ค่ะใช่เลย
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะเนี่ยสวยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เมื่อเช้าเขาบอกมีปลาวาฬนะคะปลาโลมา แต่หายไปแล้ว อันนี้คนบางคนเริ่มหิวแล้วนะคะ
ยัง
ก็เห็นล้วงเอาชิปเอานู่นนี่มา
ไม่ใช่หาไอ้
จะดมเอามีไหมล่ะ
เอาบ้าเอาบ้ายาดมอ่ะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่หาแล้วหาเจอแล้ว
อันนี้พี่มารีก็เริ่มเมาเหมือนกันมั้งคะ ไม่เมาเนาะ
เมาค่ะเมาเหล้าค่ะ
เมารัก
แต่แต่เรามี wristband ให้พี่มารีโชว์หน่อยสิ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
ห้าบาทค่ะห้าบาทค่ะ
ค่ะ สีฟ้าฟ้าครีมครีมเนี่ยนะคะ wristband ป้องกันเรือเมาเรือนะคะ
เสือ
สวยไหมจอย
สวยค่ะสวย
สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นด้านอาจอยไป
คน จะไปว่ามันรับลมแค่นั่งจีบหนุ่มอยู่
มานั่งจีบหนุ่มนะคะ คุณนายลินดาเนี่ยค่ะ ทำไม เลิศ
All right, yeah, you.
เย้เราลูกของทัศนีที่เราดิมาแล้ว
โอเค พี่จ้า
โอ้เอาละไหม อาย สวยงามนะคะ นั่งอยู่บนฝาเรือค่ะ แม่ยานางนะคะ
ไม่ยนางค่ะ ใครเลยไปเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ
นี่นะ
ไก่แจ็คอ๋อไปรอดไปรอด ร้อนจังเลย
นี่
ร้อนจนเลย
พี่รถตะรอตะแจ๊บเลยนะ
อันนี้ใกล้ถึงความจริงแล้วนะคะ ไม่ไกลเกินรอค่ะ ด้านหน้านะคะ
ไม่ชอบเลยสวยมากเออเนี่ย
นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะวันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ประมาณสิบเจ็ดแปดองศานะคะ ไม่หนาวเยอะ
You're all well used to that by now. If it comes towards you, just back away slowly.
อ่ะอ่ะทำท่านี้ เอา
Hand wash station at the end of the jetty near the toilets. And then
เจ้าหน้าที่นะคะ เตรียมทอดสมอค่ะ ว้าว ค่ะ ถึงเกาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นกันค่ะ ความสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ข้างในนะคะ เตรียมตัวขึ้นแล้ว ลงลื่นเล็กน้อยนะคะ ว้าว เห็นปะการังกันไหม เป็นไงคะ
สำบายดีค่ะสวยมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะ สวยมากไหมคะ
แล้วงามหลาย
พี่มารีไม่กล้าออกค่ะ พี่มารีกลัวเมานะคะ
ไม่ใช่ยังเออ
เมาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
แห้งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
Hangover. How you feel Nisha?
Really good.
Good. อ่า ระหว่างลงเรือนะคะ นั่น อ้าวตรงไหนวะ
เนี่ยสวยสวย เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย